อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นัทคอกซิ่งเกมเมอร์นะครับผมก็วันนี้มาขึ้น ลุยนะครับ มาขึ้นลุยนะครับผม ทั้งหมดก็สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบถุงนะครับสองร้อยห้าสิบถุง ก็ประมาณสี่ตันแหละนะ ตลาดไทยไปเอ้ย ตลาดสี่มุมเมืองครับ ไปขึ้นตลาดไทยมาแล้วนะครับร้อยสามสิบนะฮะแล้วก็มาขึ้นที่ ร้อยยี่สิบนะครับผมก็เป็นสองร้อยห้าสิบถุงนะครับ ไปวารินอุบลนะครับผมอ่า เอฟ ซี อุบลก็ ถ้าเจอก็ทักทายได้นะครับผม เนี่ยมาขึ้นห้องเย็นนะห้องเย็นที่สี่มุมเมืองครับ เป็นลุยนะครับลุยหรือว่าผักกาดขาวนะครับผม ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอน้องมันเข็นออกมา น่าจะอันสุดท้ายแล้ว ก็สองคันนะครับผมเจ๊คนนี้ มีหกล้อคันหนึ่งหกล้อสีเขียวคันหนึ่งครับผม แล้วก็รถผม นะฮะรถผมคันหนึ่ง ก็น้องบอกว่า ยางพี่มัดไปแล้วไม่ต้องเอาออกนะครับ <laughs> เอาไว้งี้เลยนะ <laughs> มันจะมีปัญหาตอนดึงเชือกอะดิเราต้องเอายางออกก่อน งานไม่ด่วนนะครับ งานไม่ด่วนนะ เขาบอกว่าวิ่งไปเรื่อยๆนะพี่ระหว่างนี้นะครับผม งานไม่ด่วน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ไปลงอำเภอวารินนะครับ มาแล้วครับผม กำลังเข็นออกมา น่าจะสุดท้ายแล้ว อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก่อนออกก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ก่อนออกก็เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเคฮะ
Two hours later.
อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใกล้จะออกแล้วครับผม นะ ก็ประมาณนี้เลยครับผมนี่ นะ ประมาณนี้เลยครับ ไปเจอกันวาริน อุบลราชธานีนะครับผม เจอกันครับ อ่านี่นะครับผม ก็ลงแล้วนะครับนี่ ก็มาถึงตั้งแต่ ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ออกออกหกโมงถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ ออกจาก สี่มุมเมืองมาหกโมงเย็น มาถึงนี่ อุบลวารินครับตีหนึ่งครึ่งนะครับผม ก็ได้ลงตอนตีสี่นะครับ ก็นอนรอนะครับ เราก็มาถึงก่อนก็เป็นดีนะครับผม ถึงเร็วก็ได้ลงเร็วนะฮะ ฝนตกตลอดทางนะครับมา ฝนตกตั้งแต่ออกเลยครับ ยันตลาดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมเก็บของก่อน โอเคครับผมก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยดีครับผมเดินทาง ห้าร้อย กิโล นะครับผม ออกสี่มุมเมือง หกโมงเย็นนะครับ ถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็โอเคเราขับมาเรื่อยๆนะ ฝนตกทั้งทางนะครับ ฝนตกทั้งทาง โอเคครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ